สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง 9 พฤติกรรมเพื่อสร้างความเป็นเลิศ EP ที่ 2 ทุกท่านครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้นำเสนอไปแล้วถึง 3 พฤติกรรมหลักๆนะครับ วันนี้เรามาดูถึงพฤติกรรมที่ 4 ของคนที่ประสบความสำเร็จเขาสร้างความเป็นเลิศด้วยการสร้างสภาวะการรับรู้ด้วยถ้อยคำดังที่เราทราบกันมาเนิ่นนานครับทุกท่านครับ คำพูดของเรานั้นมีพลัง ถ้อยคำของเรานั้นถือว่าเป็นต้นทางที่จะสร้างความสำเร็จ การที่เราแสดงออกถึงการรับรู้ด้วยถ้อยคำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ชุดถ้อยคำพลังบวกที่สร้างสรรค์นำมารับรู้พูดถึงสื่อสารออกจะทำให้เรานั้นเดินทางไปสู่ความเป็นเลิศได้ ต่อมาพฤติกรรมที่ 5 ครับ หั่นแผนการออกเป็นชิ้นๆแล้วทำทีละชิ้นทำไปเรื่อยๆ ทุกท่านคงเคยเห็นในคลิปในโลกโซเชียลถึงการประกอบยกตัวอย่างเช่นเรือเดินสมุทร เรือสำราญขนาดใหญ่ เขาก็จะเริ่มต้นด้วยการขึ้นโครงแล้วก็นำชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบสุดท้ายก็ออกมาเป็นลำเรือขนาดใหญ่ ความสำเร็จหรือความเป็นเลิศก็เช่นเดียวกันครับแผนการของเรานั้นคงไม่สามารถทำทีเดียวได้จึงต้องแยกออกเป็นชิ้นๆเหมือนที่ครูบาอาจารย์บอกว่าการกินทีละคำทำทีละเรื่องย่อมนำพาไปสู่ความสำเร็จฉะนั้นการหั่นแผนการออกเป็นชิ้นแล้วติดต่อด้วยการกระทำลงมือทำอย่างต่อเนื่องนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ครับ พฤติกรรมที่ 6 พกพาความฝันติดตัวตลอดเวลา มนุษย์เรานั้นถ้าเพ้อฝันอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ถ้ามีความฝันหรือใฝ่ฝันมักคว้ามาได้การพกพาความฝันติดตัวตลอดเวลาและพูดถึงสื่อออกมาให้รับรู้นะครับกฎแห่งแรงดึงดูดก็จะนำสิ่งเหล่านั้นมาส่งมอบการจัดแจงอุปกรณ์ให้พร้อมก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะเครื่องมือสื่อสารแฟ้มการทำงานข้อมูลในโลกโซเชียลการจัดแจงอุปกรณ์ให้พร้อมก็เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมสู่ความเป็นเลิศเพราะจะก่อให้เกิดความเข้าใจได้อย่างรวดเร็วและฉับไวเหนือสิ่งอื่นใดคือเป็นการบ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพฉะนั้นครับวันนี้พฤติกรรมที่ 4 คือสร้างสภาวะการรับรู้ด้วยถ้อยคำ 5. หั่นแผนการออกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วทำทีละชิ้นทำไปเรื่อยๆ 6. พกพาความฝันติดตัวตลอดเวลาจัดแจงอุปกรณ์ให้พร้อมวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ